ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็เที่ยวอยุธยาเสร็จแล้วเนาะเราก็มาหากินของแสบๆอยู่ตลาดน้ำพี่น้อง ก็กินนั่งโบ๊ทแค่นี้เองจ้ะ ก็ลานาลาออนี่แดด
It's okay, we'll just walk. I don't mind.
ปลา ยิ้มจ้ายิ้มหันหน้ามา โอเค กินอะไรไหม แม่ทิวชอบอันนี้เอาไหมลูก ม้วนเอาเนาะ
แหนมหมูชิมได้นะคะ แหนมหมูชิมได้จ้า
ขายยังไงคะ
ขายเป็นกระปุกกระปุกละ100เป็นแท่งๆละ60 บาทจ้ะพี่
โอเค มีปลาไหม ให้อาหารปลาไหมอู้ยปลาตัวใหญ่มาก
What are they?
ตลาดน้ำอยุธยา อะไรสิ กล้ามาถ่ายรูปไอ้ถ่ายรูปกับแม่หน่อยลูก
Okay.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะสว่าง เหงื่อแตกเหงื่อแตน เรือ เจ๊กาเรือลูก ขนมไหมลูก ซื้อไปฝากนานี้ไหมกะขนม
I don't think she'd like that one.
ตลาดน้ำอโยธยา <coughs> อยากไปกิน
อย่าเพิ่งเดินค่ะ ชิมโรตีหนูก่อน อันนี้เป็นแป้งนมสดนะคะลูกค้าเจอถูกใจ แป้งนุ่มมากเลยนะทำมาใหม่ๆ ชิมได้พี่ชิมฟรีจ้า แป้งนมสด
อะไร
ต้องลุกไปใส่บาตรแต่เช้าเลยเพราะเมื่อคืนเจ้ามาร้องไห้ตาม
เอามาถ่ายรูปเฉยๆ เอา
The elephants look happy to me.
อือฮึ